ดอก ต้นพุทธป่า ดอกพุธเราไป ไหว้พระได้ค่ะ อันนี้ผลนะคะ สุกแดง <laughs> ผลเป็นเขาค่ะ สองฝัก สองผล อันนี้เป็น ต้นยางที่เขามาจุดไฟเพื่อเอาน้ำยางค่ะ น้ำยางก็จะลงตรงนี้ค่ะ จะจุดไฟตรงนี้ ไฟก็ลุกน้ำยางก็จะค่อยๆไหลนะคะ ต้นยางนะคะ ยางนาค่ะ จะมีน้ำยางนะคะ ลำต้นของเขา น้ำยางก็จะเอาไปใส่ ไม้ที่ผุเขาเรียกว่าขี้คันดอก <laughs> จะเอาไปใช้ในการ ก่อไฟ ไฟก็จะลุกนะคะ ดีมากๆค่ะ น้ำยางกำลังไหลนะคะ เขาก็จะเอาช้อนมาตักเอาน้ำยางนะคะ ไป ชุบกับ ไม้ที่ผุค่ะ ก็จะได้ขี้ขันดอกนะคะ ต้นยาง
ดำดำ
นี่ค่ะต้นยาง ต้นก็มีขนาดใหญ่
แต่ว่าจมูกดูเป็นไร
โอ้โห ต้นใหญ่ๆก็จะโดนเจาะหมดนะคะ สวัสดีค่ะ